สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเรากันอีกแล้ว เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมาสร้างบ้านตามคำขอร้องของคุณผู้ชมนะคะ ที่มีคุณผู้ชมแบบว่าขอร้องกันเข้ามาหลายท่านมากว่าให้สร้างบ้านหลังนี้ทีบ้านหลังนี้ก็คือบ้านต้นไม้นะคะ เป็นบ้านที่อยู่บนต้นไม้ไม่ใช่บ้านที่มีต้นไม้นะคะ เป็นบ้านที่อยู่บนต้นไม้เลย ซึ่งการสร้างบ้านต้นไม้เนี่ยที่ยากกว่าการสร้างบ้านก็คือการเลือกต้นไม้ค่ะ เพราะว่าต้นไม้ในเกมมันก็มีค่อนข้างเยอะนะคะ เราไม่ได้ใช้ต้นไม้ในโบเอ้ไม่ใช่ในโบสในโหมด <laughs> เราไม่ได้ใช้ต้นไม้ในโหมด Build Buy ด้วยนะคะ เราใช้ต้นไม้ในโหมด Debug เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นต้นไม้ที่ที่คุณเข้าไปซื้อในโหมด Build Buy ไม่ได้ค่ะ จะต้องใส่สูตรเข้าไปนะคะ bb dot show live edit objects ต้นไม้ต้นนี้มันก็จะขึ้นมา เราพยายามเลือกต้นไม้ที่มันแบบว่าดูสูงๆ แล้วก็ดูเป็นต้นไม้ที่มีความหนาพอที่จะให้บ้านเราไปพิงอาศัยได้นะคะ แล้วก็เลือกต้นไม้ที่มันมีพุ่มใบด้านบนนะคะ เพราะถ้าเกิดว่ามันเป็นต้นไม้ที่กิ่งเยอะออกด้านข้างเนี่ย มันก็จะทำให้บ้านเราดูรกเกินไป เราก็เลยได้ต้นไม้ต้นนี้มานะคะ ก็เป็นที่มาของบ้านต้นไม้ของเรา ซึ่งบ้านต้นไม้หลังนี้เนี่ยเป็นบ้านต้นไม้ที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ก็คือสามารถย้ายซิมเข้าไปอยู่ได้ ก็เป็นบ้านต้นไม้ที่หน้าตาน่ารักกรุบกริบมากๆเลยมีสองชั้นนะคะ เป็นบ้านที่สามารถอยู่ได้สองคนนะคะ เพราะว่ามีเตียงคู่หนึ่งเตียง ก็เป็นบ้านที่ขนาดเล็กกระทัดรัดดี แล้วก็เออก็ก็ใช้งานได้ตามสะดวกสบาย ซึ่งเราอะคิดอยู่นานมากว่าเราจะสร้างบ้านต้นไม้ของเราให้มันเป็นสีอะไรดี เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าเราอยากจะทำให้มันออกมาเป็นบ้านต้นไม้ในแนวที่แบบว่าดูสนุกสนาน หรือว่าจะทำให้มันเป็นบ้านต้นไม้ที่ออกมาในแนวที่ดูแบบว่าอบอุ่น เอ่อดูมีความเป็นบ้านที่มีผู้ใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน สุดท้ายเราอะเลือกสีอยู่นานมากว่าเราจะใช้สีอะไรดี สุดท้ายมันก็ไปจบอยู่ที่โทนสีไม้แล้วก็สีครีมนะคะ ก็เป็นสีที่ safe ที่สุดแล้ว ถ้าเกิดว่าใครอยากเอาไปเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เพราะว่าบ้านอันนี้ก็พยายามทำให้มันออกมากลางๆที่ทุกคนจะสามารถเอาไปเปลี่ยนได้ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ใช้เวลาสร้างไม่ได้นานมากนะคะ เพราะว่าบ้านมันตัวบ้านหลังเล็กนิดเดียว แล้วก็ล็อตอันนี้ที่เราสร้างนะคะอยู่ในเมืองเอ่อเมืองวินเนนเบิร์กนะคะ เป็นเมืองเป็นล็อตที่เล็กล็อตยี่สิบคูณสิบห้ามั้งคะไม่ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนั่นแหละ มันจะอยู่ในเกาะของเมืองวินเนนเบิร์ก ถ้าเกิดว่าทุกคนเปิด map เมืองวินเนนเบิร์ก มันก็จะอยู่ทางด้านล่างซ้ายอะค่ะ เป็นล็อตที่ว่างอยู่นั่นแหละ บ้านหลังนี้นะคะก็จะใช้เฟอร์นิเจอร์มาจากหลายภาคนะคะ เราไม่ได้ restrict ตัวเองว่าจะต้องใช้ภาคอะไรบ้าง แต่ว่าหน้าต่างส่วนมากหน้าต่างที่แบบว่ามันเป็นรู เออเราใช้ของภาค Jungle Adventure เพราะว่าเรารู้สึกว่าบ้านต้นไม้อะค่ะ มันก็จะอยู่บนต้นไม้ใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะต้อง ให้ต้นไม้เนี่ยเป็นตัว ค้ำยันของบ้านเป็นตัวรับน้ำหนัก เพราะฉะนั้นน่ะ หน้าต่างอะมันจะมีกระจกมากไม่ได้ เพราะว่ากระจกมันก็ค่อนข้างมีน้ำหนักใช่ไหมคะ เราก็เลยหาหน้าต่างที่มันไม่มีกระจกอะค่ะ หน้าต่างที่มันเป็นรูนั่นแหละก็เลยใช้ภาคของเออใช้หน้าต่างของภาค Jungle Adventure เป็นหลักก็หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็พยายามสร้างให้บ้านมันดูแบบว่าออกมาเป็นแนวสไตล์ rustic นิดนึง สไตล์ rustic ก็คือแบบว่าดูแบบดูไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากทุกอย่างดูแบบไม่ได้เป็นระเบียบมากมาย เพราะว่ามันเป็นบ้านต้นไม้ เราคิดว่าซิมที่มาอยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะ จะเป็นซิมที่เอ่อ craft ของด้วยตัวเอง คือแบบว่าพวกเครื่องใช้ในบ้านอะไรเงี้ยเขาเป็นคนประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะคะ ก็จะเป็นซิมที่หนีจากโลกภายนอกมาอยู่ในป่า แล้วก็สร้างบ้านต้นไม้ขึ้นมาเอง บ้านมันก็เลยจะดูแบบดูไม่ได้เรียบร้อยมากมายขนาดนั้น เฟอร์นิเจอร์ก็จะอาจจะดูแบบสเปะสปะนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ layout ของห้องครัวที่เราทำตอนแรกเราไว้อีกฝั่งหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเค ตรงนั้นมันมีพื้นที่เยอะกว่าก็น่าจะ ทำเป็นห้องนั่งเล่นน่าจะดีกว่า เราก็เลยย้ายห้องครัวมาอีกมุมหนึ่งของบ้าน ซึ่งก็เป็นตรงนี้ออกมาก็ดูโอเคเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่เราบอกว่าเรากำลัง พยายามเลือก color scheme ของบ้านอยู่เลือกว่าบ้านของเราเนี่ยจะออกมาเป็นสีไหนนะคะ ตอนแรกเราตั้งใจว่าเราจะใช้โซฟาอันนี้นะคะเราก็เราก็จะทำเป็นแบบว่าโต๊ะกินข้าว มันก็จะเหมือนกับว่าสามารถนั่งได้สองฝั่ง ซึ่งที่จริงแล้วซิมถ้าเกิดว่านั่งกินข้าวมันก็นั่งได้ฝั่งเดียวฝั่งที่มี dining chair ไอ้ตรงโซฟามันก็จะนั่งได้เฉยๆ แต่ไม่สามารถแบบว่านั่งไปกินไปได้ มันจะแบบไม่เอาจานไปวางไว้บนโต๊ะ เพราะว่าเก้าอี้มันไม่ได้สล็อตกันนะ เราก็เลือกอยู่นานมาก ตอนแรกเราว่าจะทำเป็นสีเหลือง แล้วอืมเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อะมันยังไม่สวยอะแล้วเราก็เลยเออไปนั่งพักสายตากินน้ำสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินทำเป็นสีน้ำเงินแล้ว เราก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อยู่ดีอะค่ะ สุดท้ายเราก็เลยเปลี่ยนเออโทนทั้งบ้านให้กลายเป็นสีขาวสีครีมแทนนะคะ ซึ่งก็ออกมาดูดีใช้ได้เลยเราว่าบ้านหลังนี้มันไม่ค่อยเหมาะกับสีที่มันดูฉูดฉาดไปในทางใดทางหนึ่งเลยอะมันเหมาะกับสีที่เป็นโทนกลางๆมากกว่า ซึ่งเราก็ทำมันออกมาได้ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะคะอ๋อบ้านหลังนี้มีหนึ่งห้องน้ำเท่านั้นเอง เป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ก็เป็นห้องน้ำที่มี เอ่อฟังก์ชันการใช้งานครบถ้วน มี shower มี toilet แล้วก็มี sink อะไรเรียบร้อย สวยงามทุกอย่างเลย แต่ว่าบ้านหลังนี้จะไม่ได้มีพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรเยอะแยะนะ มันก็จะมี เออรู้สึกชั้นบนเราจะใส่เป็นทีวีเก่าๆไปด้วยเครื่องหนึ่งเพื่อให้ซิมได้มีอะไรทำบ้าง ชั้นล่างก็มีสิ่งที่พอจะ entertain ได้อยู่ก็คือ bookshelf เป็นชั้นวางหนังสือที่เราวางอยู่ข้างหน้าห้องน้ำตรงนั้นนะคะ ตอนแรกบ้านหลังนี้เนี่ยเราตั้งใจจะใส่บันไดอันใหญ่เข้าไปข้างในบ้านด้วย แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเยอะเกินไปนะ เราก็เลยใส่เป็น ladder แทนไอตัวบันไดที่เอาไว้ปีนนะคะ นี่ไงตรงนี้ที่เราบอกว่าเราเอ่อเปลี่ยนมาใช้เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสีครีมสีไม้แทน เก้าอี้อันนี้มันกับโซฟา มันก็จะดูเป็นเอ่อสิ่งที่ดูแบบเหมือนซิม craft ขึ้นมาเองอะนะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยบ้านนี้จะใช้เทียนเยอะมากเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าบ้านต้นไม้มันก็อาจจะมีไฟฟ้าเข้าถึงบ้างไม่ถึงบ้างอะไรเงี้ย เราก็เลยใส่เป็นเทียนเข้าไปเยอะๆนะคะ เพราะว่าเทียนมันยังฟังก์ชัน off the grid อยู่ ก็คือถ้าเกิดว่าใครเล่นเกม The Sims สี่เนี่ย ก็จะรู้ว่ามันจะมีบ้านที่เป็นบ้าน off the grid คือเป็นบ้านที่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าค่ะ ก็จะเป็นบ้านที่ฟังก์ชันโดยการใช้เทียนที่ให้แสงสว่างเท่านั้นเอง ก็คือถ้าเกิดว่าติดไฟมันก็จะไม่ติด ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ไม่ได้มีแบบโซลาร์แผงหรือว่า power generator ไอตัวแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าไอตัวเครื่องปั่นไฟอะทุกคนก็จะไม่สามารถใช้ไฟได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีเราก็เลยใส่เป็นเทียนไปซะเยอะมากเลยนะคะ บ้านหลังนี้ นั่นแหละถ้าเกิดว่าใครเอาไปใช้เป็นบ้าน off the grid ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ เพราะว่าพื้นที่ด้านนอกบ้านก็ยังเหลือเยอะมากเลย พอที่จะให้ทุกคนเอ่อใส่ไอตัวเครื่องเก็บน้ำแล้วก็เครื่องปั่นไฟได้อยู่ก็มีพื้นที่เยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาทำการเปลี่ยนพื้นที่ห้องครัวนิดหน่อย เราพยายามทำบ้านหลังนี้ให้มันดูรกมากที่สุด แต่ก็ยังดูเป็นระเบียบอยู่ เพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังเล็ก แล้วก็ดูไม่ได้มีพื้นที่ในการเก็บของเยอะ แล้วก็เจ้าของบ้านหลังนี้ตามที่เราบอกไปว่าเป็นคนที่หนีจากในเมืองนะคะ มาอยู่ในป่า แล้วเขาก็ทำของเองอะไรเงี้ย ก็น่าจะมีของของเขาที่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เราก็พยายามยัดของอะไรเข้าไปให้มันดูเยอะมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แต่ก็พยายามทำให้มันดูเป็นระเบียบอยู่ ก็เป็นบ้านที่รก แต่ก็มีระเบียบ เออถามว่าจะมีใครมาเยี่ยมซิมคนนี้ไหมในบ้านหลังนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าเพื่อนเพื่อนบ้านถ้าทุกคนสังเกตใน neighborhood เนี้ยค่ะ ในละแวกเพื่อนบ้านเนี้ย บ้านทุกคนคือแบบหลังใหญ่มาก ไอ้บ้านหลังนี้คือแบบอะไรอะโผล่มาได้ยังไงอะอยู่ดีๆก็มาเป็นบ้านต้นไม้หลังเดียว <laughs> ในพื้นที่นี้โดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรเลยนั่นแหละก็จะดูไม่ค่อยเข้าพวกสักเท่าไหร่แต่ว่า อืมก็นะ ก็อยู่บนเกาะแล้วก็เป็นบ้านต้นไม้ก็เก๋ไปอีกแบบดีนั่นแหละ แล้วตรงนี้เราก็ย้ายขึ้นมาทำที่ชั้นสองของบ้านแล้วก็จะเป็นห้องนอนเลยนะคะ เป็นห้องนอนแบบที่ปีนบันไดขึ้นมาก็เจอห้องนอนเลย ก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างส่วนตัวนิดนึงอะเนาะ เราคิดว่าเจ้าของบ้านหลังนี้คงจะไม่ค่อยมีเพื่อนเยอะหรอก เพราะว่าไม่ได้มีพื้นที่รับแขกหรือว่ามีกิจกรรมด้านนอกบ้านทำเยอะอะไรขนาดนั้นนะคะ ไอตัวระเบียงด้านนอกของห้องนอนนะคะ เป็นพื้นที่ที่เอาไว้สำหรับทำวาดรูปด้วย ใช่ เราใส่ Art Easel เข้าไป แล้วก็ในห้องนอนเนี่ย เราก็ใส่ Woodworking Table ไปด้วย มันเป็นโต๊ะที่เอาไว้สำหรับ craft ของ ถ้าเกิดว่าคุณมี skill การ craft ของเยอะแล้วเนี่ย ก็จะสามารถ craft เออ รู้สึกจะเป็นห้องน้ำได้ craft ไอตัวอ่างอาบน้ำได้ด้วยมั้ง คือ craft ได้หลายอย่างมากเลยอะนั่นแหละก็สะดวกสบายดีนะคะ แต่ว่าที่ไม่สะดวกสบายอย่างหนึ่งก็คือเราอะ <laughs> คิดถึงการใช้งานจริง ถ้าเกิดว่าเอาโต๊ะ craft ของมาวางไว้ในห้องนอนนะ ฝุ่นมันก็จะเยอะมากเลย แต่ว่านี่มัน The Sims ไง แล้วใครจะแคร์ <laughs> ใช่ไหมคะ นั่นแหละ มันก็ไม่ได้มีผลอะไร แล้วก็วางๆไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตไอตัวด้านข้างของโต๊ะ craft อะค่ะ มันจะมีไอตัวส่วนที่เป็นเหล็กๆอยู่ใช่ไหมคะ ตรงนั้นน่ะเขาเรียกว่าปากกา มันเอาไว้หนีบพวกของอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นพื้นที่ที่จะต้องใช้นะ แต่ว่าเราก็เอาต้นไม้ไปวางบัง แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็น The Sims แล้วมันก็ไม่ได้ใช้พื้นที่ตรงนั้นอยู่แล้ว นั่นแหละจบกันไป แล้วเราก็พยายามตกแต่งห้องนอนออกมานะคะ ให้มันดูเป็นห้องที่มีความเข้ากันได้มากที่สุด แล้วก็ดูสวยงามมากที่สุดนะคะ ซึ่งก็ออกมาดูดีมากเลย แล้วเราก็เริ่มย้ายออกมาตกแต่งด้านนอกของระเบียงห้องนอนแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับวาดรูปตามที่เราบอกไปนะคะ ก็จะมี Art Easel แล้วก็มีที่วางของ แล้วก็ใส่เทียนเข้าไปด้วยเผื่อเวลาออกมาวาดรูปตอนกลางคืนด้านนอกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ไม่มืดจนเกินไปนะคะ ไอ้ตรงกลางของระเบียงอันนี้มีต้นไม้โผล่มาด้วย แล้วก็ได้ทำการล้อมเอิ่มต้นไม้อันนั้นด้วยรั้วไปนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าเราซูมกล้องเข้ามาใกล้มาก มันก็จะไม่เห็นต้นไม้ นั่นแหละ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะทำเป็นพื้นที่ปลูกต้นไม้ปลอมๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากปลูกต้นไม้จริงเนี่ย ก็แนะนำให้เอาค้อนนะคะ ทุบต้นไม้ออก มันก็จะเห็นเป็นกระถาง แล้วก็กระถางก็สามารถปลูกต้นไม้ได้ตามปกติเลย แล้วเราก็ทำการตกแต่งระเบียงหน้าบ้านด้วยการใส่เก้าอี้ที่นั่งเข้าไปสักสองตัว คือวิวของล็อตนี้ดีมากเลย ถ้าเกิดว่ามองจากไอตัวระเบียงที่เรา เอ่อใช้สำหรับทำงานศิลปะก็คือวิวสวยมาก เห็นเป็นแบบทะเล ด้านหลังวิวหน้าบ้านก็สวย วิวหลังบ้านก็สวยนะคะ ก็เป็นบ้านที่วิวดีมากๆเลย เหมาะสำหรับการมาอยู่อาศัย แต่ถามว่าถ้ามาอยู่อาศัยบนบ้านต้นไม้แบบนี้ ในชีวิตจริงมันก็น่าจะเสียวไส้นิดนึงอะเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะพังลงมาตอนไหน <laughs> นั่นแหละ แล้วก็ ไม่มีอะไรมาก ก็ตกแต่งรอบๆบ้าน ตรงนี้เราพยายามใช้ Terrain Paint อยู่นะคะ เอ้ยไม่ใช่ Terrain Paint มันคือ Terrain Tool ที่เอาไว้สำหรับแบบว่าขุดพื้นให้มันยกขึ้นมา ให้มันเป็นหลุมลงไปอะไรเงี้ย เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราทำไปทำไม ทำให้มันดูดีไปก็เท่านั้น นั่นแหละ แล้วก็ด้านหลังของบ้านเราก็ใส่เป็นพื้นที่สำหรับ laundry area ด้วยนะคะ เอาไว้สำหรับซักผ้าก็จะซักมือ แล้วก็มีราวตากผ้าแบบ ดิบดิบเถื่อนๆ ไม่ใช่ดิบดิบเถื่อนๆ ดูแบบดูเป็นธรรมชาติที่สุด เราก็ไม่ได้ใส่ washer กับ dryer ไปเหมือนบ้านหลังอื่นๆที่เราทำนะคะ แล้วเราก็ตกแต่งด้านนอกบ้านด้วย landscape ที่แบบว่าสุดแสนจะรุงรัง เพราะว่ามันเป็นบ้านต้นไม้อะ เราก็คิดว่ามันก็น่าจะอยู่ในป่านะคะ เราก็เลยใส่ต้นไม้ที่แบบว่ารกรุงรังแบบที่สุดเข้าไปด้วยนะคะ เราก็ใส่เป็นดอกเดซี่สีขาวๆ ซึ่งมันน่ารักมากเลย มันดูเป็นดอกไม้ในทุ่งหญ้า เหมือนวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ แต่ไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์ แต่เป็นทุ่งเดซี่อ่ะ ทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะ นั่นแหละ น่ารักมาก เราเราเลือกต้นไม้จากโหมด debug มาหลายอันมากเลย เราสนุกมากกับการตกแต่ง landscape ของบ้านหลังนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่บ้านในเมืองด้วยแหละ มันเป็นบ้านในป่า แล้วเราก็จะใส่ต้นไม้อะไรไปเท่าไหร่ก็ได้นะคะ มันก็ยังดูออกมาเป็นธรรมชาติอยู่ เพราะว่ามันอยู่ในป่าจริงๆนั่นแหละ แล้วเราก็ไม่ลืมที่จะใส่ mailbox เข้าไปนะคะ เพื่อความไม่ตัดขาดจากโลกภายนอก เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มี mailbox ระบบมันก็จะใส่มาให้อยู่ดีตอนเราย้ายซิมเข้าไปในบ้านหลังนี้ แล้วเราก็ทา terrain paint อะไรให้มันดูออกมาเป็นกลมกลืนกับบรรยากาศรอบข้างมากที่สุด แล้วก็เสร็จแล้วบ้านหลังนี้ของเราเป็นไงชอบกันไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียดีๆอะไรในการสร้างบ้านเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลย เราก็จะพยายามสร้างให้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย